วิธีที่ดีที่สุดสำหรับภู่หลานคือต้มนะน้ำมันจะออกดีมากจุดเดือดมันจะอยู่ที่แบบระดับที่สูงเนาะเวลาต้มสมุนไพรไปเนี่ยกลิ่นหอมของสมุนไพรมันจะออกจะกินง่ายนะคะกินง่ายรสชาติดีแต่ถ้าเราแช่นะคะแช่เนี่ยจุดเดือดมันไม่สูงมันจะต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆนะคะแล้วแช่นานอ่ะ กลิ่นมันจะขมอะค่ะมันจะขมแล้วมันจะฝาดมันจะกินยากเนาะถ้าใครไม่มีเวลาก็แช่ก็ได้แต่ขอให้แบบไม่ต้องแช่นานถ้าแช่นานไปแล้วก็ผสมน้ำเติมเข้าไปอีกสักแก้วหนึ่งให้มันเจือจางแต่ว่าถ้าต้มดีที่สุดนะคะสมุนไพรของยุ้ยเป็นสมุนไพรที่ทำมาเพื่อต้มแต่ใส่ในซองชาเพื่อไม่ให้มันแบบไม่แตกออกอะค่ะเป็นภู่หลานมันก็เลยต้องทำแบบนี้ค่ะเดี๋ยวแกะให้ดู เนี่ย มันเป็นสมุนไพร หยาบนะคะบดหยาบไม่ได้บดแบบละเอียดเป็นบดหยาบแล้วใส่ในถุงชาแบบนี้เพื่อให้มันต้มง่ายนะคะไม่ได้เป็นแบบชาทั่วไปที่มันมีคาเฟอีนไม่ได้ใช่ชาเขียวไม่ได้ใช่ชาแบบชาทั่วไปอะค่ะเนาะมันเป็นสมุนไพรสูตรสมุนไพรที่อยู่ในซองชาเพื่อให้มันต้มง่ายนะ ใครจะไปชงก็ได้แต่มันจะเข้มมันจะขมต้องใส่น้ำเยอะๆนะคะบางคนแบบใส่แก้วเดียวใส่น้ำ200-300 ml แล้วก็แช่นานมันก็ขมอะค่ะ